ครับอ่าสวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้ครูยา ยาใจนะครับชื่อยาใจ จะมาทำการทดลองเอาไข่ นะครับ ลงในขวดนะครับ อุปกรณ์ก็มีไข่ที่ต้มสุกแล้วนะครับ เตรียมมาให้พร้อม นะครับ อย่างที่สองก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ขวด
ขวดรูปชมพู่
ปากรูปชมพู่ ปากรูปชมพู่โอเค มีอะไรอีก ไฟแช็ก
ไฟแช็ก
สำหรับจุด เราจะมีการเผาไหม้แล้วก็เชื้อเพลิงนะครับ อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเนาะ อันดับแรก เอาเปลือกไข่ออกก่อน อันนี้ต้องต้มนะครับ และขนาดของไข่นี้ต้องเป็นยังไงครับเนี่ย คิดว่ายังไง ต้องไม่โต โตกว่ากว่าปากปากขวดมากเกินไป เพราะถ้าถ้าโตแล้วเนี่ยมันจะ ลงยากเนาะ ลงยากมาก เพราะฉะนั้นก็ให้มันโตเล็กน้อย เพื่อเราจะแสดงแสดงให้มันเห็นชัดเจนใช่ไหมว่าไข่มันลงได้นะครับไข่มันลงได้ เพราะถ้าโตมากนะครับ จะจะลำบากเลย นะครับ นี่ดูนะ สังเกตดูว่าไข่มันไม่ลงนะครับ ตอนนี้เนาะไข่มันไม่ลง นี้เราจะทำให้มันลงใช่ไหมครับปึ๊บมาดู เราต้องจุดก่อนเนาะจุดไฟก่อน นะครับ จุดไฟก่อน ก็ใช้เชื้อเพลิงที่พอประมาณเนาะ นะครับ เชื้อเพลิงที่พอประมาณ ปึ๊บเอาไข่ออกนะครับ จุดไฟ นะครับ มันจะมีลมเนาะไม่เป็นไร นี่เราทิ้งลงไปนะครับ ทีนี้เราดูนะครับเนาะ โอเคไหม
โอเค
โอเคไหมครับ โอเค ไข่ลงขวดอย่างสมบูรณ์แบบ พี่เล็งคิดว่าเพราะเหตุใด
เอาออกซิเจนครับเพราะออกซิเจนใช่ครับ
ออกซิเจนทำไมครับออกซิเจนเพราะอะไรครับ
เผาไหม้ออกซิเจนหรือเปล่าครับ
เผาไหม้ออกซิเจนหรือเปล่าครับ
เผาไหม้ออกซิเจน
ออกซิเจนนี่ทำหน้าที่ในการอะไรครับ มันมันทำหน้าที่ในการช่วยในการเผาไหม้เนาะ
ครับผม
ถ้า คือถ้าเราไม่เผาไหม้ แล้วก็เราปิดไว้ใช่ไหมครับ เมื่อเมื่อเราเผาไหม้ใช่ไหมครับ อากาศก็จะหายไปส่วนที่เป็นออกซิเจนเนาะแล้วเราก็ปิดปิดอย่างเร็วทีนี้ แรงอากาศมันต้องดันไอ้ไอ้ไข่ตัวนี้ลงไปแทนใช่ไหมแทนที่ เพราะฉะนั้นไข่มันก็เลยตกลงไป โอเคไหมครับ
ครับ
ทีนี้ ถ้าเราจะเอาไข่ออกเราทำยังไง คิดว่า
ทุบขวดทุบขวดครับ
บี้บี้ไข่
ทุบขวดเลยครับ
ทุบขวดโอ้ลงทุนมากเนาะทุบขวดคือเนื่องจากว่าถ้าถ้าเราเอาอากาศออกเขาบอกว่าให้เราเอาเอาอากาศเข้าแต่มันเหมือนจะยากเนาะ ก็บอกว่าทำไงครับ ก็เป่าเป่าลมเข้าไปเนาะ แล้วลมตัวนั้นมันจะดันตัวนี้ออกมา มันยาก แต่ทำง่ายสุดคือทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับ โอเคไหมครับ
ครับผม
อะไรนะ บี้
<laughs>
บี้ไข่มันจะเจ็บเหรอ ใช่ไหมครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับ อันนี้ง่ายมากการทดลองตรงนี้
ต้อง
สำเร็จสมบูรณ์แบบ โอเคครับ
<laughs>